ค่อยดี ถามไม่พูดไม่กล่าว คิดถึงใครหรือเปล่า Yeah เธอคงต้องการคนที่เข้าใจ แต่คนนั้นเขาก็เป็นคนไม่เอาเอา คนที่รักเขาก็ทำให้เสียเวลาเปล่า พยายามทำอะไรไม่เคยคิดว่าจะพี่เราแล้วไม่ลงไม่ได้ยินไม่ว่าจะพูดไม่ยิ้มไม่ว่าเธอยังไม่ยิ้มเธอยังข้าเธอจะช้าช่างมันเราไม่ต้องเกเขาไม่เคยจะสนหรอกคนประเภทนี้ผู้ชายพวกนั้นมันดูออก He's being a girl girl love my guy Girl you deserve a better man by this time ฉันอยู่ตรงนี้เฝ้ามองเธอเสมอ มีคนดีๆมากมายรอบตัวเธอเพียงละหูไม่ลืมตาเสียเวลากับคนห่วยๆให้ฉันได้เยียวยากับความที่เธอที่กำลังป่วย หากว่าคืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปกอดปลอบดวงใจที่ปวดร้าวลืมเรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย
ฝรั่งจิกเวอร์
What you see You're good boy จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีกเธอ ดอกไม้งามแม้มีสีสันหลายหลาก
กี่ร้านแล้วพี่เพชรสามแล้วค่ะ
ผีเสื้อก็ยังบินจาก
ร้านต่อไปจะเริ่มต้นในไม่ช้า
โอ้ ทุกทุกคราที่ฉันเห็นน้ำตาของเธอ ทำให้ฉันลำบากใจจนนับเวลา หากเปลี่ยนที่ยืนเขาในใจของเธอให้ใครสักคน คนคนนั้นก็ควรทำให้เธอไม่ต้องกังวล หากมีฉันสัญญาว่าเธอจะไม่ต้องทุกข์ทน
เลิศ
เธอก็รู้ว่าฉันหวังดีขนาดไหนเมื่อเป็นแฟนเรามา good boy บ้างไหม คืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปกอดปลอบดวงใจที่ปวดร้าวลืมเรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see You're good boy จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีกหากว่าคืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปกอดปลอบดวงใจที่ปวดร้าวลืมเรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see You're good boy จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีก
มีแต่พวกฝรั่ง สวยขนาดนี้ไม่เลือก
พี่คะหนูพร้อมจะยอมหมดแล้วรักเรามันต้องได้กล่าวช่วยมารักกันได้ไหม นะคะ ถ้าพี่เองก็หวั่นไหว หนูพร้อมจะเทหมดใจ พี่มารักหนูเถอะนะ
ทุก คนไปเจอกันช่องไอพีออไม้ต่อนะคะไอพีออไม้ต่อภาษาไทย
ชอบดีนะคะลองไม่ชอบตอนไหนตอนนี้ลองไหมคะลองไม่จะติดใจ
She a rock star, pop star, no doubt. And the fire to the flame, only burning me out. I'm the nigga that you told you not to worry about. Why you think she in a rush? She live in the house. I'm a sick, I'm a sick, I'm a sick tonight. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on that nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me one minute. Hey, Macarena, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me one minute. Hey, Macarena.
หมวกแดง
Rolling in a Lamborghini, L S D mezzanine, ducking off peeps, got my hair shoes, bust a ring, drapes that I love the girl sitting next to me, probably should've washed this, smells like laundry and sheets. But shit, it was ninety-nine cents. I get got about to go and get some popcorn and passing up on these moccasins, so my life has been rocking. Money ain't what she rocking, man. I just stepped in the closet and take my money and I'm hella happy that's a bargain. Bitch, I'ma take you where stop. I'ma take you where stop. No, for real, that's your girl. Can I have his name now? You in a jumpsuit and some house slippers. Gucci brown leather jacket, I got it. Keyboard, I got a keyboard.
อีโง่ อีกระจอก กูรวยค่ะ กูรวยมากอย่ามา จอกแชร์
ខ្ញុំមានតែកផៅទលេកផាត់កៃហើយនឹងផាត់ថៃគង់យ៉ាងតាមតែកផាត់កៃកផៅទលេកផាត់ថៃគង់ ผัดไทยกุ้งข้าวผัดไก่ เออ
กะเพราหมู
ហើយនំកផៅមុខហើយដែរខ្ញុំក៏មិនទាន់បានដែរមកកផៅមុខហើយដែរ ผัดไก่ បួនមុខណា
อีพวกควาย
ថៃទលេកផៅមុខហើយ ដែរ
โง่ อีพวกโง่ ตบให้หน้าสั่นอีพวกมันมัน กะเพราหมูไข่ดาวสั่งแล้ว เลิศเลิศ ทุกคนผัดกันเร็ว <laughs> ทุกคนสั่งผัดกะเพราค่ะ พวกโง่ บาป
หมูกรอบไม่มี จ้าผัดไทยหมูเฉยๆหนึ่งแล้วก็ ผัดไทยรวมผัดไทยหมู ผัดไทยหมูผัดไทยเธอเลย
กะเพราหมูกี่โมงคะ
ไม่มีกะเพรานะไม่มีแต่ใจรีมี
ควาย
ยำกะเพราหมูไข่ดาวยำเมียน ไข่ยายผัดไทยชาย มีผัดไทยกุ้ง
กะเพราหมูกี่โมงคะอีควาย
อ่ะ ยาวุ้นเส้นยาวุ้นเส้น ยาวุ้นเส้นเสร็จแล้ว ต้นไหนต้นโน้นนะ ไปตรงนู้นไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนู้น
โอ้ยอีพวกพม่า อีพวกแรงงานต่างด้าว ควายกูสั่งห้าชั่วโมงยังไม่ได้แดก กูสั่งห้าชั่วโมงยังไม่ได้แดก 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 ควาย กะเพราหมูกี่โมง กะเพราหมูกี่โมงวะ กระชากไหม กระชากหน้ากากนะ กระชากหน้ากากปะ
กะเพราหมูยง นี่เลยจ้าฉันจะให้ ฉันจะฉันจะให้เธอให้ฉัน
ตบหน้า ตบหน้าปะกะเพราหมูกี่โมง กะเพราหมูกี่โมงคะแม่
นี่ก็วางมือน้องขอโทษค่ะ
กะเพราหมูไข่ดาวค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ไหว
ต้มจืดไก่แค่นี้นะน้อง
นะ <coughs> ไม่นอนเหรอแม่
นอนไปกูมาหาร้านของผู้ชายอีควาย
แล้วเป็นยังไงมั่งมึน
เรื่องนอนไปเป็นเรื่องของอีพวกโง่ๆค่ะ
แล้ว ขับไหวใช่ไหม
ไหวคันแม่เปิดโรงแรมนอนที่ข้าวสารฝรั่งเย็ดแม่ สั่งข้าวกินก่อนตอนนี้แม่เปื่อยมาก
อืมโอ้เปิดโรงนอนแล้วพรุ่งนี้ไปไหนหรือเปล่าคะ
กะเพราหมูไข่ดาว กะเพราหมูไข่ดาวลูก ป๋าอีกกล้องไม่หลับไม่นอนกูยอม
หนูเพิ่งตื่นเองนะแม่ ฝากขอจอขอใจพี่ก้องหน่อยนะคะ
กล้องผู้ชายล้วงแม่เยอะมาก
อืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ตอแหลกูคือตัวแม่ค่ะแล้วก็ดูแล
ถ้าเป็นห่วง
ให้ผู้ชายมาดูแลแม่ได้ปะ
หนูเป็นห่วงไง
ให้ผู้ชายมาดูแลแม่
อืมแต่กลับบ้านไหวใช่ไหมคะ
ไม่ได้กลับแม่นอนโรงแรม
อืมโอเค
พรุ่งนี้ค่อยกลับ
แล้วพรุ่งนี้มีไปไหนหรือเปล่าไปทำธุระที่ไหนหรือเปล่า
อร่อยว่ะ ก้องอร่อยอ่ะ
อืม ชวนกล้องหิวด้วยพี่อ่ะ
กะเพราหมูไข่อูอีกล้องกะเพราหมูไข่ดาว
ส่งใจส้มให้พี่ก้องด้วยนะคะทุกคนทุกคนขา
ตายลูกกูไม่หลับไม่นอนเวอร์
เป็นห่วงนะพี่เพชรมีอะไรโทรหากล้องนะคะรู้เปล่า
ใช่ลูกแม่ไม่หลับไม่นอนอ่ะกูยอม กูกะเพราหมูอร่อยมาก หรือว่าเราหิวอะกล้อง
อืม
กลัวล่ะ กลัวนอน
เราจะกลับเราจะกลับห้องเลยหรือเปล่าทุกคนคะขออีกสามคนค่ะ
กับโรงแรมนอนลูกไม่เอาใครมาเนี่ย
หนังไข่อะไรหรอ
ไม่มันตีสี่แล้วใครจะมาเย็ดใครจะมาเอาเราวะกล้อง
มีอะไรเปล่า
ตีสี่แล้วใครจะมาเย็ดแม่ แม่แม่ไม่ได้แม่ไม่ได้มีหีเหมือนกล้องนะลูก
ดูแลตัวเองด้วยพี่เพชรเป็นห่วง
คืนนี้เจ๊ก้องต้องได้ผู้เออเลิศ เจ๊ก้องเขามีผัวค่ะ ผัวมีแต่เพชรนี่แหละไม่มีผัว เจ๊เจ๊ก้องเขาอยากได้เมื่อไหร่เขาก็ได้เมื่อนั้นค่ะ มีแต่เพชรนี่แหละไม่ได้อีดอก สวยกระเป๋า ผู้ชายจีบแม่สิบห้าคนแต่แม่ไม่ได้ใครเลยกล้องเพื่ออะไรวะ
แม่ไม่เอาเองหรือเปล่าเลือกอะดิเลือกเยอะไปหรือเปล่า
สวยไม่พอ
ไม่ได้ทานตะวันนะคะทุกคน
แม่ไปมายี่สิบกว่าล้านแต่ไม่ได้ใครเลยงงมาก
ไปไหวเหรอไปดื่มร้านละขวดหรือไงนะ
ใช่ โอ้กะเพราร้านนี้อร่อยมาก
ร้านอะไรอ่ะที่ห้วยขวางเหรอ
ไม่ขนมข้าวสาร
อืม
ไปลูกค้าจะไปฟัง
หลังแม่คือฝรั่งหมดเลย
อืม
ลอยนึงเอาไปสินะ ยาย กะเพราเนื้อ
อะไร
เอาไปสิ
ไม่เอาค่ะ คะแนนนำกูเวอร์
ทุกคนฝากเคาะจอเคาะใจพี่ก้องหน่อยได้ไหมคะใครที่ดูอยู่พี่ก้องฝากเคาะจอ
ต้องชนะขาดลอยเวอร์
เคาะจอเคาะใจช่วยซื้อหน่อยนะหนึ่งคนได้สามคะแนนนะคะที่รัก เด็กกล้องน่ารักขอบคุณค่ะ
ก็พรุ่งนี้ไปเที่ยวอีกนะลูกวันหนึ่ง
เดี๋ยวหนูทักหาดีกว่าพี่เพชรดูแลสุขภาพด้วยตัวเองเนาะ
พรุ่งนี้วันเกิดพี่แฟมผัวพี่ออยแล้วก็จะล่านต่อ
เดี๋ยวหนูทักหา
ก่อนกลับจันทบุรี
ตาไก่
พี่เพชรสวยใช่พี่เพชรนางน่ารักนิสัยดี
ไปเนื้อนั่นจะยอมเลย
พี่ก้องเจอกันนะลูกกูไม่เคยชนะมึงเลย อำลา bye bye จบ
ไปได้
เป็นห่วงเด้อ enjoy เด้อมีอะไรโทรมานะ
ก้องแม่เมาแล้วแม่เอาไว้คุยกันพรุ่งนี้ลูกแม่เมาจริงก้องเจอกันพรุ่งนี้ลูก
มีอะไรโทรมานะ
ก้องแม่เมาแล้วแม่เอาไว้คุยกันพรุ่งนี้ลูกแม่เมาจริงก้องเจอกันพรุ่งนี้ลูก